พูดเก่ง พูดเป็นตอยห้อย สำเนียงน่ารัก คึกคักเวลาลงเล่น จบ แต่ว่าชอบพูดจบเหมือนกัน แค่นั้นเอง เดี๋ยวถ้ามีดราม่าอีก เดี๋ยวเจออีก character จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้าดราม่าเสี่ยเบิ้ม เจอกำนันเบิ้มจบ เลยกำนันเบิ้มเดี๋ยวเจอสอสอเบิ้ม ไป ไปเรื่อยๆ จดกันให้วัดให้ไหว จำกันให้วัดให้ไหว แค่นั้น จบ จบ มาม่าต้มยำกุ้งดีนัก ไอ้พวกที่ชอบมาม่าเนี่ย ที่จะจับมาเคี่ยนให้เจ็ด ให้จบ เดี๋ยวจะเจอแดดดีเคี่ยน กระตุกอีกแล้วเหรอ บ้า นี่ Wi-Fi แล้วนะ ไม่แน่ทุกคนอาจจะได้เห็นพี่ฟ้าหลังจากประกวดนางงามเสร็จ พี่ฟ้าจะลงสสก็ได้นะ ว่าไป ว่าไป เยอะๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญดอกไม้ที่ส่งให้กันเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ วันนี้ขอขายสวย จบ คุณติดตามคนเดียว เป็นถึงห้าอย่างให้เธอแล้ว จะเอาอะไรอีก ขายหล่อไม่ต้องคนหล่ออยู่แล้ว จบ มันหล่ออยู่แล้ว อืม เมื่อย อยากนวด ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ เมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมคะ เหล้าอย่างเพียวแล้วเธอจะชอบไหมนะ ไม่ขายหรอกขายน้ำปลาร้าถูก พูดอีกก็ถูกอีก อ่านไม่ทันนะ ไม่ใช่อะไร ที่เงียบไป เจ้า ถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา แป๊บ จบ ปะโถ มันผู้ชายแบดแบด จบปะ จบ ยายเบิ้มเพิ่มอีกหนึ่ง ยายเบิ้มไปเลยจบ หนูดราม่าอะไรกันเยอะแยะลูก ไม่มีหรอก พูดไปงั้น อยากมีกระแส ไม่ได้มีดราม่าอะไรหรอก ยายพูดไปงั้นนะ ยายอยากดัง แค่นั้น จบ ขอยิ้มคำเสียเบิ้มหน่อย จบ แค่นั้น ตาลายกับเม้น เหมือนกัน ไปละ ยายไปละ ยายเหนื่อย ยายนอนดีกว่า ยายเหนื่อย เสี่ยเขาเรียกมา เขาเรียกยายมา ไปละ เฮ้ย เสี่ยแค่อยากรู้ว่า ไม่ใช่เสี่ยดิ แดดแค่อยากรู้ว่า แดดไม่อยู่หลายวันเนี่ย มันมีเด็กดื้อหรือเปล่า แดดไม่ได้มาหลายวันอะ แดดแค่อยากรู้ว่ามันมีเด็กดื้อหรือเปล่า มันมีคนดื้อหรือเปล่า เหนื่อย พูดตรงๆ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่เพื่อเสียงหัวเราะแฟนคลับทำได้ จบ ไม่ต้องคีปแล้ว character นางงาม จบ เป็นคนของประชาชน อย่าคิดเยอะ เขามีความสุขเราก็ดีใจ ดื้อหรือเปล่า ห้ามดื้อนะ เด็กดีเขาไม่ดื้อกันหรอก ถ้าดื้อมันจะโดนนะ โดนทุบ บัก อย่างนี้ ทุบหลัง ดังบัก อย่าคิดว่าตอนเด็กเจ็บสุดคือ โดนไม้แขวนเสื้อ รู้จักก้านมะยมไหม หืม ไอ้เต้าเด็กน้อยทั้งหลาย ตั้งใจเรียนหรือเปล่า ตั้งใจทำงานกันหรือเปล่า บางคนบอกว่าเจ็บสุดก็แค่เธอไม่รัก หนู เจ็บสุดคือก้านมะยมค่ะ เคยโดนหรือเปล่าตอนเด็ก เลิกเรียนหรือยังนะ หกโมงแล้ว เลิกกันหมดแล้วมั้ง กำลังกลับบ้านกันแล้วมั้ง คอมเมนต์คือไวถูกอ่านไม่ทัน แสบตาไปหมด เดี๋ยวก็จะไปอินโดแล้ว เดือนตุลา อย่าลืมคิดถึงพี่ฟ้าเยอะๆ ในช่วงหลังจากจบคอนเสิร์ตเดี่ยววันที่หกสิงหาเนี่ย หลายๆโหมดมันจะเปลี่ยนไปแบบทุกคนใจหายเลยแหละ สิ่งที่ทุกคนแฟนนางงามอยากจะเห็นใน part การเป็นนางงามเนี่ย จะได้เห็นแบบสะใจกันเลยทีเดียว เพราะมันคือโหมดจริงจัง ซ้อมเรียน หรืออาจจะแทบจะไม่มีเวลาเลยก็ได้ เมื่อถึงเวลานั้นอย่าลืมคิดถึงจิปโปะ อย่าลืมคิดถึงเสี่ยเบิ้ม อย่าลืมคิดถึงกำนันเบิ้ม ยายเบิ้ม อย่าลืมคิดถึงแดดดี คุณก็จะได้เห็นอิงฟ้า แบบเต็มรูปแบบ เพราะมันก็เหมือนการทำงานเนาะ การทำงานมันจะเริ่มขึ้นจริงจังก็ต่อเมื่อหลังจากจบคอนเสิร์ตเดี่ยว วันที่หกสิงหา เพราะก็จะมีแค่เดือนสิงหาและเดือนกันยาที่พี่ฟ้าจะได้เตรียมตัวแบบโหมดจริงจังจริงๆคุณจะได้เห็นเสี่ยเบิ้มได้เห็นแดดดี้ได้เห็นจิปโปะแค่ในช่วงนี้แหละ อย่าลืมคิดถึงพวกเขา ถ้าเขาไม่อยู่แล้ว หกสิงหาคือคอนเสิร์ตที่โชว์ดีซีค่ะ คอนเสิร์ตเดี่ยวพี่ฟ้า เหมือนเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายที่ส่งพี่ฟ้าก่อนที่จะไปอินโด คอนเสิร์ตที่แบบทุกคนจะมาร่วมร้องเพลงมาร่วมเต้นด้วยกัน และหลังจากนั้นก็งานต่างๆจะเริ่มเจือจางลง เพราะว่าพี่แวนจะรับอีกทีนึงก็คือเดือนพฤศจิกายนหลังจากที่พี่ฟ้ากลับมาจากอินโด ถ้าสมมุติว่าพี่ฟ้าทำได้ ซึ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ มันก็จะต้องอยู่นานกว่าหนึ่งเดือนแน่นอน ไม่อยากจะพูดเลยว่าถ้าเรารักใครมากๆสักคนเนี่ย แค่เขาไม่อยู่แค่สามวันหรือสองวัน มันก็ใจจะขาดแล้วนะ ตั้งแต่พี่ฟ้าทำงานเนี่ยพี่ฟ้าได้เจอแฟนคลับแทบทุกวันเลย เพราะมีอีเวนต์บ่อยมาก มาส่งที่สนามบินบ้าง มาเจอที่อีเวนต์บ้าง นู่นนี่นั่น แล้วเราแบบจะได้คุยกันผ่านโทรศัพท์แค่ แค่นั้นอะ แค่ผ่านทางไลฟ์อะ หนึ่งเดือนกว่าๆ หนึ่งถึงสองเดือน ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ แต่ว่ามันคือหน้าที่เนาะที่เราต้องไป เป็นหน้าที่ที่เราได้มงกุฎ Miss Grand Thailand มา เราได้สายสะพาย Miss Grand Thailand มา เมื่อถึงเวลาเล่นเราก็เล่น ผ่อนคลาย รีแลกซ์ไป แต่เมื่อเวลาจริงจัง เราก็ต้องจริงจัง มากถึงมากที่สุด ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด ในฐานะตัวแทนคนไทยคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กมาก ไปยืนกับต่างชาติอาจจะกลายเป็นมดเลยก็ว่าได้ หรือที่แฟนนางงามเขาคิดกันว่าจม แต่ก็จะสู้เต็มที่ เท่าที่จะทำได้สุดความสามารถ คนรอที่จะสาบก็เยอะมาก บางทีเนี่ยแฟนคลับเห็นตอนที่เวลาพี่ฟ้าไลฟ์มีความสุขแฮปปี้เป็นเสียเบิ่มเป็นจิปโปะมีเสียงหัวเราะนู่นนี่นั่น แต่ว่า ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้า วันที่เครียดมากๆกดดันมากๆ เราต้องพี่ฟ้าต้องแบบต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย ต้องรับมือกับมัน ยังไง มารอลุ้นกันค่ะว่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ไม่ ไม่สัญญา ว่าจะเอาที่หนึ่งมาให้ ให้ได้ แต่พี่ฟ้าจะสัญญาว่าพี่ฟ้าจะทำให้เต็มที่ที่สุดสุดความสามารถที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ จะเอามงกุฎมาฝาก เต้าฟิงเต้าแดงแฟนคลับทุกคนให้ได้ ชาร์จแบตแป๊บ แบตเสื่อมเหรองงเมื่อกี้เต็ม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ซึ่งเยอะมากๆ อ่านไม่ทัน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่รักแล้วก็ support กัน เป็นอย่างดีมากๆ ตลอดที่ผ่านมา รักทุกคนมากๆ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพี่ฟ้าถึงรักแฟนคลับมาก เพราะว่า พี่ฟ้าก็สัมผัสได้เช่นกันว่าแฟนคลับก็รักพี่ฟ้ามากเช่นกัน ขอบคุณมากๆ ให้อยู่เป็น พลังบวกซึ่งกันและกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ รักทุกคนมากๆ เดี๋ยวพี่ฟ้าต้องลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าหกโมงแล้ว อาจจะเปลี่ยนชุด แล้วก็เตรียมตัว หรืออาจจะไม่ได้เปลี่ยน เตรียมตัวที่จะไปทานข้าวตอนเย็น รักทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ